สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมพ่อผมโซดอนหันพี่น้องกับ แม่บ้านครับผม มือนี้
เอามาเป็นลังเลย
จัดหนักพี่น้องจัดหนักเอามือกันจัดหนักอีหยังครับผม เราจัดหนักเป็นลังเลย แสนเท่าไรกว่า
159,000
ที่แน่ๆนี่พี่น้อง 3,000 กว่า นี่พี่น้อง มี4หน่วยพี่น้องตกหน่วย ผมว่าหน่วยละพันกว่าแน่นอน
ของนอกเนาะก็ธรรมดาละ
ของนอกพี่น้องป้ายแดงอีกแล้วพี่น้อง ผมบ่แตกจักหน่วยบาท
บ่แจกยังไงตายสิได้กินบ่
เอาแล้วพี่น้องเริ่มปฏิบัติการ ขณะนี้เวลานะพี่น้อง ตีหนึ่งนี่พี่น้องนี่ ยังสีมาคุ้มกินบักทุเรียนอยู่ มา เมียนบ่ล่ะเปลี่ยนบ่ มันสิจ้อร่องเบิ่งนี่พี่น้องนี่ ว่ามันสิสุกบ่น่ะนะ หรือบ่ตัดออกเป็นสามเหลี่ยม มันบ่ออกจังซั่นน่ะตัดให้เป็นสามเหลี่ยม
โอเค
โอเคบ่ได้จัดไป
หัวมัน
มันลุ้นนำกันพี่น้อง
ก็ต้องรุ่น
ว่ามันจะสุกบ่
สู้ เบิ่งปาดมุนอุยปุยเด้พี่น้อง
โอ้มุนไอ้เบิ่งใน YouTube มาแล้ว
ทูบกระทูบเถอะ อยู่ในบลูทูธ ผาดมือจะขวางซะเนาะ มือแห้งมีชีเหนียว
โอ้หอมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้คือ
อันนี้เสิร์ฟเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกดติดตามกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อคันฮอด50,000แม่บ้านสิซื้อเบ็ดให้ผมนะ คันฮอด50,000นี่จัดหนักเลยพี่น้องเอ้ย
กดติดตามให้แล้วนะเด้อพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้ขึ้นไลค์พี่น้องขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับผม เป็นยังไงยังไงยังไงจานได้ไหม
ไม่ต้องจานหรอกครับ
สิกินหมดหน่วยเลยติ
กิน วายมารู้แล้ว
โอ
ปาด
้ พี่น้อง
มาถ้าเบิ้งที่หลังเลยป่ะแม่ง
มาพี่น้องมา
อืม
โอ้นิ่มพี่น้องนิ่มอยู่ มันสุกอยู่ครับผม ไปว่าเลือกถึงเว้ย
ยายพันธุ์มาเด้อ
บาของแกนมาเด้อครับผมเด้อ เขาท่าขนาดไอ้ช่วงนี้
ป้ายแดงเลยนี่ ตอนนั้นว่าป้ายแดง
อันนี้ก็ป้ายแดงเหมือนกันพี่น้อง
ซื้ออะไร นี่แหละหัวก็ซื้อบักทุเรียนลั่ง
ตกหน่วยละพันกว่าพี่น้อง โดนโดนโดนเที่ย เลี้ยงอุ้ยหุยเลย อาจจะเอาลูกเดียวนี่แหละโดดๆเด้อ พี่น้องพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่หวานเนาะ
บ่หวานแห้งทอหมอนทอง
แม่น
อันนี้มันบ่แม่นหมอนทองหรอก
จักบ่รู้ว่าแต่ว่ามันบ่หวานทอน
คิดว่า
สีอันนั้นไหม
สีเหลือง
เออ
สีเหลือง มาตรฐานกว่าอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าก็แก้ครับมันถือว่ากัน10,000บ่
แม่น มื้อเดียว
หมื่นเดียวพี่น้อง ลังหนึ่งนี่ถือว่ากัน10,000
อืม
อันนั้นมัน160,000บ่
อืม
อันนี้159,000
เอาพัน
160,000อันนั้น169,000
ตอนนี้ลงมา160,000ละ
เดี๋ยว อ้าว ถือว่ากันพันเดียวตัวนี้
เก้าพันจ้ะ
เขาคือบอกสีเหลืองมา
เอ้ย
159,000เนี่ย
160,000ก็นั่นเป็นนี่นะ
เป็นหยังเขาก็มาซื้อสีเหลืองมาเนี่ย
อืม ลงนพี่เพื่อนเนาะ
อันนี้ไปอุดหนุน ยังก่อช่องยังก่อ
ยังก็ว่าเยจูเอามาบ่
เยจูออมมาครับผม
คือหยังวะ
เยจูออมมา
เปลี่ยนฝั่งละคน
เยจูออมมาน่ะ ขอไปติดตามเพื่อนแน่พี่น้อง สะใภ้เกาหลี เยจูออมมา เพิ่นมีผ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดีอยู่พี่น้อง ลองไปติดตามกันเบิ่งครับผมอันนี้ก็ไปอุดหนุนเพิ่นมาเลยนี่
ไปเซ็น
ไปเส้นมาไปเส้นมา บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง
เงินบอก
เงินออกจังใจให้เขา
ไปเซ็นเขามากินไว้ก่อน
แกว่าแกสิจัดปาร์ตี้อยู่เฮียนอยู่แกสิเอิ้นไปอยู่ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเฮียนแก อย่างคักเลย
อืม
เยจูออมา
ด้วยครับ แม่ค้าเพื่อน
ได้ผัวเกาหลี มันขายของไทย สนใจของไทยก็สั่งน้ำเพิ่นนะพี่น้อง
เดี๋ยวจะขึ้นเฟซไป
เดี๋ยวขึ้นเฟซให้พี่น้อง
ผู้ใดอยู่หม่องกันดารเพิ่นส่งหมดจ้ะในเกาหลี
เขาส่งแท็กแปรพร้อม
เกาหลีเนี่ยเพิ่นก็ส่ง กันนี่ที่อยู่หมด
เอาด้วยนี่ ให้ไม่แล้ว
ถือว่าแซ่บอยู่แต่ว่ามันแห่งบ่ปานใดทอสีเหลืองจ้ะ
มันบ่สีเหลืองเหลืองมันจะหวาน
มันละมุนกว่านี้
ครับ อันนี้มันหวานหน่อยๆ
กินจังไดล่ะปะ ก่อนมาแล้ว
อย่าว่าเหียน แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
หมดไหมถึงได้ละ
หายไปในพริบตา
อ้าว จะอ่อนไหม
นาทีมืออื่นมือหือพี่น้องคลิปต่อไปอาจจะเป็น
น่า โอ้ย
นี่ก่อนละ
เก็บไว้เป็นความทรงจำ ไปกลับมาเบิ่ง
คลิปต่อไปอาจจะเป็นสลอง 50,000 ซับนะพี่น้อง
ว่ากินดอกใส่ตู้เย็นไว้แต่กินกับข้าว
โอเคกินกับเขามาหากินได้ดอก แพง <laughs> มันแพงนะพี่น้องเนาะไม่ได้กินกับเขา แซ่บแซ่บครับผม ไป
ข้ายุถึงมาสุก
ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ฮอด 50,000 ซับไปด้วยพี่น้องเด้อ ให้ฮอดแสนซับแข่งดีดีกว่า ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เอาไปนอนน้ำได้บ่เลย
<laughs>